สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ เช้านี้เราก็พา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศที่ ทุ่งนาที่สี่กอนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะก็ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ นาข้าวนะคะ ทุ่ง ทุ่งแสงทองนะ ทุ่งเขียวขจีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ เขียวนะคะ ท่านผู้ชม ทุ่งนานะคะ เขียวนะคะ ข้าวเขียวเนาะ นะคะ ข้าวข้าวนี่ก็จะออกแล้วนะคะ ข้าว ข้าวดอนะคะ ก็จะออกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ข้าวดอก็จะออกแล้ว ค่ะเดี๋ยวย่าจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศที่สี่กอ นะคะ ท้องทุ่งนะคะ น้องอาชีพาลุยนะคะ วันนี้ ปาอาชีพาลุย ชีพาลุย อาชีพาลุยหา ปูหาปลา ไป ชีพาลุย โอ้ยข้าวนี้ออกแล้วนี่ชี้นี่ ข้าวออกรวงแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ของ พี่น้องบ้านกวนบุญ รู้ข้าวอะไรเนี่ยข้าวโดเขาออกไวแทน ข้าวนี้ก็คือเขาหยอดนะคะ เอฟ ซี แต่เป็นข้าวโด นะข้าวโดนะคะบรรยากาศ ที่สีกอนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ วันนี้ เหมือนฝนจะตกเนาะนะคะท่านผู้ชม นะคะ เดือนสิบนะคะ เดือนสิบก็ย่างเข้ามานี่แล้ว มา ก็โอ้บ่าวนก นะคะไปไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นคือบ่าวนกนะคะ มาหยอดน้ำกรดเนาะ บ่าวนกก็ กรีดยางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนาของใครนะชิ นาใครคะ อ่า นาใครเนาะ นาชิเหรอ โอ้โห ดูนะคะ เอฟ ซี ข้าวก็ เริ่มนะคะ ต้นกลมแล้วเนาะนะคะ ก็จะออก อันนี้แล้วข้าวก็จะออกรวงแล้วนะคะ ต้นกลมแล้ว ดูในนานะคะหญ้าก็จะปะปนกันไปนะคะ หญ้าอยู่ในนา ข้าวต้นกลมแล้วนี่ชี่นี่จะออกแล้ว ค่ะ ก็เป็นข้าวกอขอแปดนะคะกกขอหกกหกกขอหกสิบแปดนะคะ ต้นเตี้ยนะคะ พันธุ์นี้ก็คือแม่อาชิ เขาซื้อมาจาก ศูนย์นะคะ บ้านนานกเขานะคะ ที่สกลนคร เขาไปซื้อที่เพาะ พันธุ์นะคะ มาดูคือปีแรกนะคะ ที่เขาเอามาใส่นะคะกขอสิบแปด นะคะกขอสิบแปดปะเราก็ พาน้องอาชิก็พาเลาะทุ่งไหน ชิ โอ้หญ้ารกเลยนะ โอ้มันก็ต้องรกแล้วนี่ ต้องถอนออกแล้วค่ะหญ้า หญ้าหกหญ้าหกหญ้าหก ที่เราพอถ้าเสื้อโต้งนะสิไหนพ่อใส่นั่นนะ พ่อใส่ ดักปลาน่ะอยู่ไหน โอ้ต้องให้เขาถอนออกได้นะนี่ ต้องพากันมาถอนหญ้าออกจากทุ่งเลยนี่จากนาแล้ว ข้าว เป็นหญ้านะคะหญ้าสโนน้ำนะคะหญ้าสโน นะคะที่มันอยู่ในข้าว เห็นปูไหมลูก ปูมีไหม มีแต่เขียดเออไปเพลอ ไปพี่สั่งแต่เช้านะ มาดูนะคะท่านผู้ชมนะคะน้ำป่าไหลลงมานะคะโอ้ยนี่หญ้าหกสมพร ป้าศักดิ์บอกว่าหญ้าเธอก็รกนะรกนะ โอ้ ไปไม่ได้ชิ ดูปูดูปู หญ้ารกนะคะเดี๋ยวก็ถอนออกหญ้า ดึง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 ออก ดึงออกจากนา ย่ากลับโดยสารนะคะวันนี้ตอนเช้าเลิก เลิกอ่า ยังหันเช้าก็จะกลับ เลยนะคะ โอ้คันหน้าคันหน้าขาด แต่ว่า ไม่ต้องห่วงนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามัน ปีนี้รู้สึกว่า ข้าวจะงามกว่าปีที่แล้วเนาะ
พี่มีปู
ไหน ปูตัวใหญ่ไหมหนูจำปาดงไหมตัวเล็กบอกอ้าตัว ยืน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 ก็ยืนขึ้นลูกยืน
อยากเอามัน
ไหนไหนไหน
มันไปโน่นแล้ว
ไม่ได้ เอาเอาเอาสิ โอ้ไม่ต้องไม่ต้องลูกไม่ต้องมันตัวเล็กเอาไว้มันโต ดูเอาขึ้นมาหน่อยเอาขึ้นมามันโตก่อนไปไปไปไม่เอา ชิไม่เอา ไม่เอา มันตัวเล็กเกินเอาไว้มันโตกว่านี้หน้าโน่นค่อยขุดเอา ตัวเล็กมันโตไม่ใหญ่ จ้องนะคะจ้อง ชิจ้องดู เสื้อน่ะเปื้อนน่ะปลาแล้วไหม ผ้าเสื้อน่ะด้านหลังน่ะเปื้อนแล้ว ตรงน่ะ มาดูกระถินนะคะกระถิน มาเอากระถินก่อนลูกเอากระถินก่อนไปกินกับตำมะละกอ ตอนกลางวัน โอ้โหพี่น้องหมากกระถินหน้าคอย เยอะมาก กระถิน กระถินหลายดี เอากระถินไปกิน อย่าไปเดี๋ยวมันตกน้ำนะ ตกน้ำเลย โอ้ย น้ำสระนะคะอันนี้ก็คือน้ำสระ ในนา โอ้พี่น้อง กระถิน เออ โพงปลาไหลที่ไหน เหรอ อาชีพรู้จักหรือพงปลาไหลพี่น้องเอ๋ยย่ายังไม่รู้จักเลยพงปลาไหลเป็นยังไง อันนั้นก็คือแยงที่ดักปลานะคะ ลงมาจาก ด้านบนนะคะปลาก็จะลงมาในสระ หน้าแล้งเราก็ จะดูดเอาปลาตัวที่สระนี้นะคะ นี่เป็นภูเหล็กไฟนะคะท่านผู้ชม แล้วก็นี่ก็เป็นทุ่งนานะคะทุ่งนาหลวงเนาะ นะคะบ้านกกอกนะคะจะเป็นเขาล้อมรอบนะคะท่านผู้ชม เป็นเขาล้อมรอบหมู่บ้านนะคะก็เลยอยู่ในหลืบเขานะคะแล้วก็พื้นที่ก็น้อยนะคะ การเกษตรก็ไม่ค่อยเยอะนะคะสวนยางก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ นาข้าวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ที่หลุบเขานะคะ เนาะนะคะมาดูบ้านตัวเอง ก็ไปเห็นที่จำปาดงนะคะกว้างใหญ่ไพศาล นะคะแต่ว่าเราก็ กลับมาบ้านก็ ดีใจนะคะที่ได้กลับมาสี่กอนะคะ มาอยู่อยู่กับหลานอยู่กับลูกกับหลานนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะสินค้าของ ที พี Skin นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกนะคะ สั่งสินค้าของ ที พี Skin นะคะ คอลลาเจนนะคะ สบู่ Honey Soap นะคะ กาแฟ ที พี Coffee นะคะ โกโก้ ที พี นะคะ ฝากด้วยนะคะ สินค้าของบริษัทโมโอโมนซับนะคะ ช่วยสั่งซื้อๆในนามช่องย่าชีกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ